เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ JokerZ นะผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว MineZ นะฮะเวอร์ชัน1.7 ถึง 1.8 นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยฮะนี่เป็นไงเปิดประเด็นด้วยการเริ่มเล่นเลยฮะวาร์ปล็อกกี้ ล็อกกี้มาโชว์กากหน่อยโชว์กากหน่อยเนี่ยผมก็คือผมจะเล่นแบบไม่มีปืนก่อนนะฮะเอ้ยไม่ใช่แบบว่าไม่มีของครับผมเนี่ยจะเล่นแบบโง่ๆก่อนนะเอาละปะจะเฮ้ยมาไหน ยิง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 แม่งยิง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 แม่ง นี่คือใครฮะ เฮ้ย ไม่เห็นเป็นไรเลย เอาทำไมเรายิงมาไม่ได้วะ ช่างแม่งโอเค อ๋อของผมไม่ตกนะตอนนี้โอเคของไม่ตกก็ช่างแม่งนะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิว spawn เลยครับผมเนี่ยเริ่มจากจุดแรกก็คือนี่คือของฟรีนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นของที่แอดมินเตรียมให้ผมมาผมนี่นะฮะ มีชุด diamond มากมายให้ผมเนี่ยใส่แม่งทั้งเซตนี่เลย เยี่ยม แล้วก็ เว็บกำลังทำนะจ๊ะโอเคแอตตาหล่อฝากถึงพี่ริวไม่หล่อผมโอเคฮะจดหมายถึงพี่ริวสุดไม่หล่อเท่าแอดมินนะผมพี่ริวช่วยแนะนำปืนที่อยู่ในกล่องให้ด้วยนะครับเซิร์ฟนี้ซอมบี้ไม่มีนะพอเน้น PVP ให้ผมและกิจกรรมด้วยนะครับเน้นฮาเฮเป็นกันเองเอ้ยเป็นกันเองอ่ะเป็นเองกันอ๋อเอ้ยถูกแล้วพี่ริวถ้าพี่ริวรีวิวไม่หมดระวังระวังระวังแล้วก็โปรโมชั่นอื่นๆหรือตัว NPC แรกของเดี๋ยวจะอัพเข้ามาของที่2นะครับของเซิร์ฟนะครับตอนนี้ยัง patch แรกของเซิร์ฟ beta นั่นเองจุ๊บๆนะผมโอเคใส่ไปฮะ อันนี้ painkiller เอา med kit ดิทั้งทีนี่ต้องจัดหนักๆหน่อยเดี๋ยวจะไปเล่นแบบกากๆโง่ใน VSS Airplay นะครับ คลิกซ้ายยิงนะผมโอเค อันนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดเรายิงแบบว่าอะไรวะ ไม่เล็งเนี่ย จะแม่นปะวะ ต้องลองดูครับ กระสุนไม่มีประกำ เอามาให้หมดนะผมกระสุนฮะไอ้มินบอกว่ารีวิวปืนให้หมดได้จัดไปถ้าให้หมดนี่เดี๋ยวผมจะเอามาแม่งทุกปืนเลยเนี่ยเอามาแม่งทุกปืนนั่นน่ะเอามาแม่งทุกปืนเลยฮะ ให้รีวิวหมดใช่ไหมจัดไปวัยรุ่น อ๋อปืนจะบอกได้ใช้ได้หมดนี่เลยเหรอเจ๋งว่ะนะครับก็เป็นอย่างนี้ก็ดีนะครับมันเป็นเกียนดีนะโอเคเปิดกล่องใหม่ครับผมนะแล้วก็ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย มันคืออะไรอะ The New KT ทำไมเป็น Emerald ทำไมมันเป็น Emerald ตอนนี้ผมขอหาอาหารหรืออะไรแบบนี้ก่อนนะครับมี antibiotic ที่เป็นช่องสีม่วงสีม่วงแยกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอเคอาหารฟรีก่อน โหเดี๋ยวของบางอย่างผมก็ไม่ได้อยากได้มันนะฮะก็ทิ้งไป IMO IMI กากาโง่โง่อาหารมานะโอเคเราไปรีวิวจุดอื่นต่อเลยครับผมก่อนที่เราจะเริ่มลงไปเล่นปืนกันนะฮะ อันนี้คือโซนโซนกล่องครับผมนี่ฮะซื้อป้ายได้จากเว็บเลยนะฮะอันนี้คือ ซื้อป้ายได้จากเว็บนะครับผมตอนนี้เว็บก็กำลังทำอยู่นะครับนี่เว็บ coming soon ถ้าอยากได้ป้ายติดต่อแอดมินนะฮะสามารถเติมผ่านแอดมินได้เลยนะครับผมโอเค เยฟ สามอันดับเทพทูผมเนี่ยก็แต่หลายคนก็สงสัยว่าโหริวทำไมช่วงนี้โอ้โห แม่ง MineZ โคตรเยอะเลยว่าแม่งเบื่อดู MineZ แล้วอยากดู mod เนี่ยอยากดู mod บ้างนะผม mod มีมาแน่นอนนะผมแล้วก็มินิเกมเนี่ยมีมาแน่ๆนะฮะเจล คุกขังเด็กเคี้ยนะฮะเด็กเคี้ยนะเด็กเคี้ยเลยนะครับใครเป็นเด็กเคี้ยก็ระวังตัวไว้นะจ๊ะจุ๊บๆโอเค อันนี้เป็น trade zone trade zone อันนี้ trade zone trade zone yeah bitch เป็นศัพท์ใหม่ๆครับผมนะศัพท์วัยรุ่นนะ โอเค วิ่งมานี่วิ่งมานี่ โชะไม่มีไรผมนะนึกว่าจะมีของให้โดอะไรอย่างงี้นะเซิร์ฟเวอร์ก็เพิ่งเปิดใหม่ตอนนี้หรือเปล่าวะน่าจะใช่นะครับผมโอเคนะก็เลยไม่ค่อยมีคนมาทิ้งของไว้นะครับนี่คือ shop ครับผม สวัสดี shop ก็ดูจากการซิงๆเลยนะฮะยังไม่มีหาเลยรับหาเลยดี ไม่มีอะไรให้รับเลยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรครับผมก็เดี๋ยวรออัปเดต patch ต่อไปครับผมเนี่ยมีแน่ๆครับผมซึ่งผมอยากเล่น free running ครับผมเนี่ยหลายๆเซิร์ฟเวอร์นี่ผมก็จะเล่น free running เนี่ย มา เฮ้ยเชี่ยแค่นี้ยังโดดไม่ถึงเลยบ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเจอเฮ้ยอาจจะเฮ้ยไม่ถึงว่าแม่งยากจริงเลยจริงอะ มาสุดท้ายแล้วไม่ได้ช่างแม่ง ช่างแม่งช่างแม่งอ้า fuck เอาแล้วผมเนี่ยทิ้งไอ้พวก free running ไป ลุงเลิงสวัสดีฮะพรีเมียม50 ทู3วันนะผมเนี่ย90 ทู7วัน300 ทูถาวรผมเนี่ยฮะนี่ทำนี้นะครับซึ่งแล้วแต่คุณว่าคุณเนี่ยอยากจะเล่นนานหรือว่าคุณจะเล่นแบบ5วันเลิก7วันเลิกงี้นะฮะแล้วแต่คุณนะโอเคเอาอาหารหมดแล้วเหรออันนี้คือกฎของเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยผมก็คือ1เนี่ยห้ามขอของแอดมินเนี่ยห้ามใช้โปรหรือ bug ครับผมเนี่ยห้ามกวนตีนแอดมินเนี่ยห้ามไปตอแหลว่าเป็นแอดมินเนี่ยผมแล้วก็ห้ามก่อกวนผู้เล่นในเซิร์ฟ ห้ามปากหมาผมแล้วก็ไม่เข้าใจอ่านข้อหนึ่งใหม่ครับผมห้ามตอแหลใครหน้าไหนนะฮะโอเค นี่กล่องบริจาคครับผม มีอาหารไป เอาอาหารมาก่อนตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าอาหารแล้วครับ อันนี้คือ ทีมงานของเซิร์ฟเวอร์ก็มีทั้งหมด2คนนะครับผมโอเค อันนี้ คือถ้าแบบคลิกเลยก็สามารถเข้าไปโหลดกันได้ผมนะถ้าเกิดไม่ติดก็หาทางกันเอาเองแล้วกัน <laughs> นะครับแอดมินเขาก็พยายามจะทำให้มันเกือบแล้วไงเกือบแล้วไงพยายามจะทำให้มันติดอยู่ครับผมเนี่ยสำหรับ Real Pack Server นะครับอันนี้ใครสนใจก็สามารถติดต่อแอดมินได้ผมเพราะว่าตอนนี้เว็บยังไม่นี่นะฮะแล้วกูก็รีวิวซ้ำด้วย2รอบแล้วนะครับ <laughs> โอเคนี่คือทีมอันนี้คือคำสั่งการสร้างทีมนั่นเองนะฮะ ทีม create ไอ้มดมันเข้ามาในห้องผมได้ไงแป๊บนึงอยู่ดีมดแม่งก็เข้ามาได้ไงก็ไม่รู้ผมแน่เรามาสร้างทีมมาเลยครับผมเนี่ยกาก จุง กากจุงนะผมเนี่ยเป็นทีมกากจุงนะโอ้โคตรร้อนเลยเย็ดแค่โอ้ยร้อน นะฮะ เดี๋ยวผมเปิดแอร์ดีกว่าไม่ไหวแล้วเริ่มจะไม่ไหวแล้ว มาเสร็จเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ได้มาทีมแอฟเฟอะไรล่ะ เราไม่ทีมแอฟเฟผมเราไม่สนใจฮะ เรามีทีมนะเว้ย นะ มีทีม disband ลบทีมนะผมทีม invite สามารถโชว์คนเข้าทีมได้นะครับผมตามนี้นะฮะ trade zone ดูแล้ว shop ดูแล้วยังไม่เสร็จเลยอันนี้คือบ่อน้ำไม่ดูเว้ยไม่มีอะไรให้ทำนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มลงไปฟาร์มของกันดูนะฮะเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่มีซอมบี้นะจ๊ะ จุบุจุบุสตาร์ทผมแล้วก็ สามารถไปฟาร์มของกันได้ครับผมนี่ก็จะเป็นสุ่มเกิดนะฮะแล้วก็ขยับไฟกันก็ไป Rocky Ford ได้นะครับผมโอเคเราเจอตอไม้ตอใหญ่ครับผมเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูแต่ลองไปฟาร์มของดูก่อนนะผมก่อนที่เราจะไปยิงปืนกันนะฮะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยนะครับของมันจะหายากหรืออะไรขนาดไหนเนี่ยผมโอเค นะ โดดมาเนี่ยชึบตรงนี้มันเป็นไม้ขวางผมไม่รู้ว่าไม้มันมาจากไหนนะฮะโอ้ มีเจ็บด้วยเนี่ย oh my goodness โอเค ปืน jackhammer ซอมบี้โอ้โห jackhammer ซอมบี้บ้าบอเลยไม่เห็นมีซอมบี้เลยไป นะฮะ อือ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  อ่ะโดนโดนโดนไปดิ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 อือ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 ไม่โดนไม่โดนนะไม่โดนนะไม่โดนนะ ไม่เป็นไรไม่โดนไม่เป็นไรครับผมเนี่ยเรามีนี่ครับผมนี่เรามีนี่ครับผมไม่กลัวตายไปแล้วเยเบส ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย เราโดนดานทันนะผมดานทันนะ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวโอเคเปลี่ยนปืนผมเนี่ย โอ้โดนลอยหลัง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 จ้าโดนลอยหลังจ้าเราต้องพยายามวิ่งเข้าบ้านนี้นะคุณผู้ชมเฮ้ย อาหารไม่มี การันตีที่ผลงาน come on dudes come on dudes ยิงจากทางไหนวะอ๋อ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  อ๋อ มาเด้มาเด้ come on dudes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  ใช้ปืนอะไรวะน่ะหลบได้เว้ยหลบได้เว้ยโอ้โหเอาแล้วครับผมเอาปืนมานี่ฮะ เรามี KT อะไรอยู่นี่หว่านะครับ ไหนอะโถดูว่า ไอ้บ้าเอ้ยเอาเติมกระสุนปืนนี้ครับผมเนี่ยแล้วก็มายิงกันต่อไป มา อ๋ออยู่นู่นนะฮะเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมคิดว่าผมอาจจะวิ่งขึ้นนี่นะฮะ วันนี้ขึ้นไม่ได้กรรม งานแล้วทีนี้ทางนี้ขึ้นได้ปะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เข้าหัวไปดีเข้าหัวไปดีแต่เราไม่มีอาหารนี่แหละครับผมเนี่ย จากที่จะมาฟาร์มของนี่แม่งไม่ต้องหาแล้ว มา เอา KT ยิงแม่งเลย <laughs> โอ้แอดมินติดไฟโอ้แอดมินอะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรจอก M4 บ้าเลยไม่เอา M4 ฮะ เราไม่เอา M4 หากท่านไม่ดำมาจิ้มกับกะปิ ออกไม่ได้ด้วย ชิบหายหายแล้วตายไปแล้วแอดมินเฮ้ย อ่อนเหมือนกันนี่นะเราเนี่ยโอเคฮะอาหาร I like อาหาร I like แอปเปิล อะไรก็ได้ตอนนี้ ได้หมดถ้าสดชื่นฮะตอนนี้ ดูไม่มีอาหารให้เลย แล้วเราสามารถทับ shop ได้ปะวะเดี๋ยวผมขอลองก่อนนะฮะ แม่งของกากมาก เดี๋ยวถ้าเกิดมีอาหารนี่ผมไม่ฟาร์มของเลยเนี่ยจริงๆถ้ามีอาหารผมไม่ฟาร์มของนะผมในปืนนี้ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับผมโอเค เก็บไปครับเหลือ IMI Nvidia กับ IMI Dell นะฮะ ปืนนี้มันจะต่างกันอย่างไรแล้วต้องพิสูจน์กันนะครับผม มาผมอาจจะไม่ได้ย้ายเมืองครับผมนะก็จะอยู่แค่เมืองนี้แหละนะแล้วค่อยไปเมืองล็อกกงล็อกกี้เอานะครับผม อยากได้อาหาร ตายหาไปแล้วตายไปแล้วใครยิงมันอะ ไปเดี๋ยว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  come on dude come on โถโถเอ้ยโถอปะจะเฮ้ยโหโหเอ้ยอปะจะโหโหเอ้ย พอเราวิ่งไม่ได้แล้วครับผมตอนนี้นะฮะ น่าจะเดินโง่ๆนะ ไอไม่เดี๋ยวได้เวลาลองไอเดียวครับ อาหารเอ้ยเจอของดี เจอของดีเมืองสุพรรณเยี่ยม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  เจอนี่ฮะ แดกแม่ง โหชุดก่อนเราแตกยากมากๆครับผมคุณผู้ชมฮะณจุดนี้ ไอไม่เดียวยังไม่ได้ลองยิงคนให้ตายเลยต้องลองยิงคนดูนะฮะ ไม่โดนโดนแต่ไม่ตายช่างแม่งเปลี่ยนมือผมเป็น M200 Halloween นะฮะแล้วก็ AWP Asimov ก็ปืนนี่ฮะคริสซูเปอร์วี อะไรจ้า baby อะไรจ้า baby ใครเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงปืนนะผมได้ยินปะปืน sniper อะ เฮ้ยยิงทางไหนวะทางไหนวะ เดี๋ยวก่อนได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้ไม่ใช่ได้ยินเสียงเห็นจะๆเลยอะควันนี่แม่งลอยออกจากหน้าไปเอ้ยจะเฮ้ยหลบได้หลบได้ เราต้องหาอาหารเพิ่มก่อนนะผมนะแค่นี้มันไม่พอแน่ๆครับผม ได้ VSS ป่ะ เออไม่ตายด้วยไม่ตายด้วยมึงอึดไปแล้วอึดไปแล้วอึดไปแล้ว เดี๋ยวทางไหนทางไหน เออเออ เออ เออเฮ้ยไอ้เชี่ยตนได้ตายเบยอ่ะแต่โดนปืนอะไรไม่รู้นะฮะโอเค เอาละพี่ริวบอกต่อหมดทีล็อกกี้จ้า บอกต่อหมดที่ล็อกกี้จ้า ไปล็อกกี้ก็ได้ครับผมนะจะไปวัยรุ่น เราจะมาเล่นปืนกันวันนี้นะครับสตาร์ท ตามนี้ โชะเรียบร้อยครับผมเนี่ยปืนนี้ฮาโลวีนน่าจะยิง2นัดตายครับผมเนี่ย ไหนวะล็อกกี้ แล้วมือที่เราอยู่เมื่อกี้ใช่ล็อกกี้ป่ะหรือว่าไม่ใช่ไม่น่าจะใช่นะฮะ อาหารเฮ้ย map อย่างนี้มันมีของ drop ด้วยโคตรเจ๋ง <laughs> โคตรเจ๋งอะมีของ drop ไปด้วยนะก็ดีครับผมนะเผื่อแบบว่าหาเสบียงเพิ่มอะไรอย่างนี้นะฮะ ไหนวัยรุ่น อยากยิงวัยรุ่นมากเลยตอนเนี้ย come on come on now come on come on เอ้ยเข้ามาดูบ้านนี้ก่อนนะฮะเผื่อมีของดีสุพรรณอยู่ เจอชื่อแล้วเว้ย อาหารก่อน เชี่ยได้แต่ปืนอะไรไม่รู้ ลองนี่นะฮะ เข้ามาในบ้านเฉย เข้ามาในบ้านเฉย เข้ามาในบ้านเฉยโหหัวแตกเลยฮะหัวลั่นเลยทีเดียวเชียวนะครับไม่รู้ว่ายิงหัวเนี่ยมันจะ damage คูณหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจครับผม ต้องลอง test ดูฮะ อุ้ยเชี่ยเชี่ย ไอ้เชี่ยเดี๋ยว ลบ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 โคตรหลอยอ่ะ แต่กูจะต่อยให้หมอยล่วง แต่กูจะต่อยที่หน้ามึงและตูจะต่อยให้เบ้าม่วงทางไหนครับผมทางไหนฮะ ไอ้เชี่ยจะตายจะตายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน AWP Asimov นี่จะมาดูกันดีกว่าว่ามันจะโหดหรือเปล่านะครับ AWP Asimov เรามาพิสูจน์กันนะครับ ยิงทางไหนวะยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นหรอ อ๋อเอาบอ เอาแม่นบอเอาแม่นบอเป็นไงเป็นไง เป็นไง โถโคตรกาก มันหนีไปแล้วฮะ ทิ้งของทิ้งปืนก่อนครับผมโอเคทิ้งปืนนะทิ้งปืนโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยโดบยาทันจ้า อะไรวะ Come on now โอเคหลบได้หลบได้หลบได้ลองคิดเวกเตอร์ฮะอันนี้ก็แรงนะผมว่า ใช้ได้เลยผม ใครลอยหลัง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  โอเคต่อเป็นปืนนี่ฮะไอ้เชี่ยใช้แล้วนี่ว่าอาร์คไอ้ไม่ เจอนี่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 เอาเจอนี่หน่อยแล้วเจอนี่หน่อยแล้ว เจอนี่หน่อยแล้ว มันกินยาของมันทำไมมันโอ้โหมันโดบยารัวๆนะคุณผู้ชม คือแอดมินปะวะ ไอ้โจ๊กเกอร์ตายไปแล้วตายไปแล้วตายแล้วเราตายแล้วเรา อันนี้ ลองแม่งลองยิงแม่งลองยิงแม่ง ไอ้ไม้นี้มันใช้ไม่ค่อยได้เลยเรนโบว์เนี่ยกากมาก เปลี่ยนปืนครับ เป็นคิดนี่นะฮะคิดเอดีนี่เฮ้ยนี่ตอนนี้ ค่อยดีขึ้นหน่อยค่อยยังชั่วนะครับผม ปืนนี้ฮะ สายโหดแน่นอน สายโหดแน่นอนไปรุ่นคือกล่องบางกล่องในเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ดิในแบบนี้ผมก็จะเปิดไม่ได้ครับผมเนี่ย ปัญหาจะหมดไปหากคุณใช้แชมเบล <laughs> แอดมินแม่งวิ่งไปนู่นแล้วแอดมิน ลอยหลังแม่งลอยหลังแม่งลอยหลังเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอตายไปดิลอยเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอ อ่ะฮะ อุ้ยแอบ กระสุนหมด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  โอเคเข้ามาแอบนี้ผมเนี่ยเซิร์ฟเวอร์นี้มันแบบเหมาะกับการ PVP ว่ามันปั๊มยาได้ผมเนี่ยคุณผู้ชม นะ ไม่ตายง่ายๆหรอกเว้ย โอเค มาอีกนัดเดียวนัดเดียวก็เฟียวได้พีก็สนลุยเลยฮะ reload reload เลยเอาพีก็สนลุยให้ผม ยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่งแอดมินเหรอแอดมินเหรอแอดมินเหรอแอดมินก็โดนไปเด้โดนไปเด้โอเคโอเคเข้ามาในบ้านนี้ฮะ หลบมาเนี่ยเรียบร้อย เปิดกล่อง ได้หาเหวในบ้านก็ไม่รู้นะครับของกาเก็บไป เก็บไปโล่ ไม่เอาครับโล่แล้วไม่เอาผมใช้โล่กาก มีเอเซ วอเตอร์ถือว่าเฉยๆนะ มาดูนี่ครับแอร์เพย์ผมเนี่ยเป็นปืนที่ผมเล็งไว้นะฮะปืนนี้ ไม่ตายว่ะ เหมือนจะแรงนะผมขอเปิดเสียงนิดนึงฮะ เหมือนจะโหดนะคุณผู้ชม ปืนนี้เหมือนจะโหดนะแต่ว่ามันไม่ตายอ่ะมีชื่อคนฮะ เห็นอยู่ไอ้เชี่ยออกไม่ได้ทางนี้ออกได้เว้ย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 โอเคโอเค ฮันนี่วอเตอร์ฮันนี่วอเตอร์ come on dudes come on come on dudes come on dudes come on dudes แม่งไม่ตายวะ แอดมินอะแอดมินแล้วไงแอดมินแล้วไงอะแอดมินแล้วไงอะปืนนี้ไม่ตายผมเนี่ยมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวลองปืนนี้มันใช้ปืนอะไรวะเราต้องวิ่งไปดูว่าผมแอดมินใช้ปืนอะไรฮะ ใช้ปืนอะไรของมันไม่รู้นะครับแอดมิน ยิง โถ่เอ้ยโถ่เอ้ยเอ้ยจะตายจะตายเอาจะตายเอาเนี่ยจะตายเอาจะตายเอาจะตายเอาคือปืนลูกซองเนี่ยมันสามารถทำให้เราก่อแตกได้ผมเราก็ต้องระมัดระวังด้วยครับ มันใช้ปืนอะไรวะน่ะเห็นอยู่เหมือนเห็นแวบๆเหมือนเห็นแวบๆใช้ปืนอะไรใช้ปืนอะไรใช้ปืนอะไร เฮ้ย โดบยาทันโดบยาทันโดบยาทันจ้าโดบยาทันจ้า โดนไปสองเด้งฮะ สองเด้งไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตจริงๆมาเด้มาเด้มาเด้ ลองเปลี่ยนปืนบ้างครับผมนะเป็นปืนนี้ฮะนี่ เชียร์อยู่ไหนวะยิงทางไหนวะ เฮ้ย มาออกมาเนี่ยออกมาเต้นเลยครับผมเนี่ยผมพร้อมจะลุยกับคุณมากๆครับผมบอกเลยฮะ ผมพร้อมมากๆผมพร้อมมากๆเดี๋ยวลอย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 ขอลอยหน่อย ขอลอยหน่อยอุ้ยชุดแตกชุดแตกแหกไปแล้วเว้ยชุดแตกแหกไปแล้วเว้ยชุดแตกแหกไปแล้วเว้ย เชี่ยเชี่ยโดนลอยตายเลยนะฮะโอ้โหโดน M107 ธรรมดายิงเหรอเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะเนี่ยแม่งใครบริจาคเมล็ดข้าวบ้างเอาเมล็ดกระสุนล่ะ โอเคผมนะเดี๋ยวเราจะลงไปเล่นอีกตาเนื้อผมโดยใช้แบบว่า เซตที่คิดว่ามันโหดที่สุดอ่ะนะ ที่คิดว่ามันโหดที่สุดนะครับคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยว ไปชุดใหม่นี่ใหม่ หมวกใหม่นะครับผมใส่แม่งแค่เซตบนเนี่ยแหละตายยังไงช่างแม่งนี่คือตาสุดท้ายของเราแล้วผมเนี่ยของชีวิตฉันนะฮะ เอา jackhammer ซอมบี้มา M107 เดลมาแล้วก็ ขอเป็นอาร์คนะฮะ เซิร์ฟเวอร์นี้คือแบบว่าปืนมันไม่มี damage บอกครับผมคุณก็ต้องไปไล่ตัวเองครับว่า ปืนไหนเนี่ยมันมี damage สูงบ้างครับผมเนี่ย ซึ่งต้องใช้จินตนาการล้วนๆนะจ๊ะ มาล็อกกี้มารอบนี้เว้ย ต้องไม่แพ้แน่ๆนะฮะ อันนี้คลิกซ้ายยิง นี่ไงเล่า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 ชุดแตกแน่แอดมินชุดแตกแน่ ชุดแตกแน่ ไม่ใช่มือตีมึงบ้าปะเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย ชุดบ้าบ้าเหรอแอดมินอุ้ยโดนยิงโดนยิงโดนหลอยใครลอยแล้ว โอ้แอดมินเอ้ยคิดอะไรอยู่แอดมินนะคิดอะไรอยู่แอดมินมันคิดอะไรอยู่ของมันมาเนี่ยแม่งวิ่งไล่ต่อยเฉยเลย เดี๋ยวเรายิงไอ้คนนี้ครับ คิดอะไรอยู่ฮะ VIP player คิดอะไรอยู่ ไปเอาเนื้อหมูตีด้วย นั่งเอาเนื้อหมูตีไปนู่นละ หำใหญ่ก็ตายไปนะฮะโอเคครับผมอุ้ย ใครวะใครยิงเด็กเรายิงเด็กผมหมอยิงเด็กผมหมอครับผมเนี่ยคุณ X X X J ฮะ บังอาจมายิงเด็กผมได้ไงเนี่ยผมกำลังจะเก็บผลงานเลยเนี่ย อุ้ยโอ้โหตายจนได้โอเคผมก็ สำหรับเซิร์ฟเวอร์ JokerZ ผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมไปเจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีสวีดัสนะผมถ้าเกิดคุณชอบเซิร์ฟเวอร์นี้อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับผมไปแล้วฮะอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยล่ะนะฮะจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับสวัสดีฮะอี